เจษอายุเท่าไหร่ครับ
28 ครับ
อันนี้เป็นบริษัทแรก
เป็นบริษัทที่ 4 แล้วครับ เจ๊งหมดเลยครับ
ถ้าได้ไป1 ล้านเนี่ยจะเป็นกี่ขวดครับ
มันจะเพิ่มอีก 10 เท่าค่ะ shark ถ้าหม้อต้มที่ 300 ลิตรค่ะ
เป็นแสนขวด
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอใช้สิทธิ์ Shark Golden Ticket นะคะ
สวัสดี shark ทุกท่านค่ะ ชื่อนิภาพัฒน์ใจโสนะคะ เป็นผู้ประกอบการผลิตเครื่องดื่ม เพื่อสุขภาพนมถั่วแระญี่ปุ่นในแบรนด์อนาตานิค่ะ ก็สงสัยค่ะว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงรับประทานบ้านเราถึงเป็นฐานการผลิตส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปศึกษาพบว่าถั่วแระญี่ปุ่นเป็นพืชโปรตีนสีเขียวค่ะ ที่คนญี่ปุ่นยกให้เป็นอาหาร superfood ค่ะ อนาตานิเห็นประโยชน์ดังกล่าวก็เลยนำมาแปรรูปเป็นน้ำนมถั่วแระญี่ปุ่นแบบพาสเจอไรส์ค่ะ เหมาะสำหรับวัยทำงานผู้สูงอายุนะคะ ปี 62 มียอดขายสูงสุดอยู่ที่ 1.8 ล้านบาทกำไรอยู่ที่ 40% ค่ะ ปี 63 และ 64 เกิดสถานการณ์โควิดค่ะทำให้ต้องปรับตัวในเรื่องของการขายออนไลน์ ปี 65 สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ ได้มีโอกาสออกสื่อทำให้ยอดขายออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันนี้ได้วางส่งออกที่ประเทศลาวผ่านลิมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตที่เชียงใหม่ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวน Shark นะคะ ร่วมเป็น partner ลงทุนในวงเงิน 1 ล้านบาท กับหุ้นส่วน 20% ค่ะ
ผู้ถือหุ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ยังเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะมี
มีใครบ้าง
3 ท่านค่ะ
ครอบครัว
ครอบครัวนี้คือ
ก็จะเป็นคุณน้าพี่แล้วก็ลูกสาวค่ะ ตัวนี้จะเป็นรสชาติที่แบบว่ากรองเอาเนื้อถั่วออกเป็นรสชาติแรกๆที่พี่เริ่มผลิตเป็น original ค่ะ ก็เลยแนะนำว่าตัวนี้เหมาะสำหรับอย่างยกตัวอย่างคนที่ฟื้นฟูหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยค่ะ
ผ่านอย.ยังครับ
ค่ะ ได้อย.ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ล่าสุดได้รางวัล 7 Innovation ของ Thailand Synergy ค่ะ
ปกติผลิตได้ยังไงบ้างคะ
ถ้ารวมทั้งหมดต่อเดือนก็ประมาณ 10,000 ขวดค่ะต่อเดือน แต่ว่ากำลังการผลิตก็ยังเป็นแบบในครอบครัวอยู่ค่ะ
เงินลงทุน1ล้านบาท 20% นี่เพื่อเอาไปทำพวกอุปกรณ์ในการผลิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปัจจุบันนี้หม้อต้มของพี่อยู่ประมาณที่ 30 ลิตรค่ะ ถ้าได้เงินลงทุนก็จะไปพัฒนาให้มัน up scale ขึ้นได้เยอะขึ้นค่ะ
จากหมื่นขวดเนี่ยถ้าได้ไป1 ล้านเนี่ยจะเป็นกี่ขวดครับ
มันจะเพิ่มอีก 10 เท่าค่ะ shark ถ้าหม้อต้ม
ฮะ
โห
ที่ 300 ลิตรค่ะ
เป็นแสนขวด
shark ใช่ค่ะ
ว้าว
เรามีกำไรไหมครับสิ้นปี
ประมาณ 40% ค่ะ shark
40%
อันนี้มันคือไม่ใช่บรรทัดสุดท้ายใช่ไหม
40 นี่น่าจะเป็น gross มั้งหมายถึงว่าบรรทัดสุดท้ายหักค่าแรงค่าอะไรแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นี่บวกไปแล้วเหรอฮะ
บวกหมดยกเว้นค่าแรงพี่ก็ช่วยกันทำ
ลองบวกกลับอีกนิดได้ไหมครับมัน <laughs> จะเหลือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาหมายถึงว่า
1.8 ล้านเนี่ยคือ 40% กำไร
ใช่ค่ะ shark
คิดเร็วๆก็ประมาณ500,000กำไรเนาะแล้วถ้าพอสเกลไปเป็นแสนขวดต่อเดือนเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่อะครับ
ก็เพิ่มอีก 10 เท่าค่ะ shark
ก็จะเป็นกำไร5 ล้านเลยนะ
ถ้าขายได้เยอะขึ้นค่ะ shark เพราะว่า
น่าจะหมดมั้ง
เอ๊ะเดี๋ยวขอชัวร์นิดนึงนะเดี๋ยว
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้คิดเงินเดือนตัวเองแน่เลย
เอาแบบต้องตั้งใจคิดนิดนึงเงินเดือนตัวเองกลับเข้ามามี ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับการผลิต
พี่ก็ขอประมาณสักเดือนละหมื่นนิดๆ
เอางี้
อันนี้จด
ผมขอใช้เลยได้ไหม
<laughs> อะไรวะ
Golden Ticket ตามนั้นเลยครับ1 ล้านบาท 20%
ใจเย็นยังไม่มีใครแย่งเลย
เดี๋ยวไม่ขออนุญาตชักเต้นะแบบชอบมากเลยอ่ะ กลัวจะเอาเข้ากรุ๊ปเขาก่อนผมใช้ก่อนเลย
โอ้ยไม่ได้ใช้ด้วยนี่ shark ต้นต้องแบบแย่งกันแล้วล่ะ
พอหยิบขึ้นมานี่คนอื่นก็ต้องผ่านหมดละ
ผมบอกให้ว่าแสนขวดขายหมดแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ผม ลงทุนปุ๊บผมบอกเลยว่าเอาเข้าที่ไหนได้บ้าง
ถือขู่เลย
ขายออนไลน์ได้นะคะมี payment ขายออนไลน์นะคะ
อ่ะสู้กัน
เอาอย่างนี้200,000เลย
200,000
500,000
นี่ <laughs> เร็วรีบนี่รีบ
อะไรวะ
อ่ะ600,000
โอ้โห
700,000ค่ะ
อะไรนะ
700,000
700,000แล้ว ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับคุณต้น
โอ้
ศักดิ์ศรี
สวัสดี Shark ทุกท่านนะครับผมไอซ์สุประเชษฐ์จากร้านเฮียเชษฐ์วัสดุก่อสร้างครับปัญหาของผู้รับเหมารายย่อยครับคือเขาซื้อของแพงครับซื้อจุกจิกซื้อทีละหน่อย แล้วก็เสียเวลาไปกับงานจัดซื้อเยอะครับจึงกำเนิดเป็นเฮียเชษฐ์วัสดุก่อสร้างครับ แล้วก็ในปีที่ 3 เราทำรายได้ไป101ล้านบาทเราเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้านครับเราใช้วิธีการรวบรวมออเดอร์แล้วก็ต่อรองราคาโรงงานเป็นรายปี เราก็จัดส่งตรงจากโรงงานไปจนถึงหน้าไซต์งานเลย ต้นทุนที่เราประหยัดได้ครับเราคืนเป็นส่วนลดให้กับผู้รับเหมาทำให้ลูกค้าของเราซื้อของถูกลงมีกำไรเพิ่มขึ้นประหยัดเวลาในงานจัดซื้อครับ Business Model ของเราคือเราเป็น Trading ครับเราซื้อจากซัพพลายเออร์มาเราบวกกำไรแล้วก็ขายไปในนามของเราเลยแล้วก็เนื่องจากเราเริ่มมาจากการขายกระเบื้องครับทำให้เรามีอีกขาหนึ่งเนี่ยที่เป็นขานำเข้ากระเบื้องด้วยส่งผลให้ GP ของบริษัทเราครับสูงกว่าคู่แข่งทางตรงนอกจากนี้เรายังมี Organic Traffic ที่เข้ามาในเว็บไซต์เราครับที่มีมูลค่าสูงถึง6.5 ล้านบาทต่อปีสิ่งที่เราทำมา3ปีตอนนี้เรา proof แล้วครับว่ามันมีตลาดรองรับครับ ข้อเสนอของเราคือ5ล้านบาทและกับหุ้น 5%
คนที่ทำเหมือนเฮียเชษเลยเนี่ยมีกี่เจ้า
จะมีหลักๆคือเจ้าหนึ่งครับผมก็ได้เขาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เอาของเขามาพัฒนาในจุดที่เราไม่ชอบ
เมื่อกี้ก็แอบเข้าไปดูในเว็บไซต์มา
ครับผม
มันซื้อขายออนไลน์ได้ไหม
เราไม่ได้ทำเป็นแบบอีคอมเมิร์ซเป็นแบบตะกร้าอย่างนั้นนะครับ
พูดง่ายๆจะสเกลเรื่องทำให้มันร้านมันใหญ่ขึ้นแต่ไม่ได้คิดว่าจะพัฒนาให้ตัวเองเป็นอีคอมเมิร์ซ
ใช่ครับในตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับ
ยอดขายปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับ
101ครับ
แล้วกำไรเท่าไหร่นะครับโทษที
1% ครับ
ไอ้ 1% นี่คือบรรทัดสุดท้ายถูกไหม
1% คือเน็ตใช่ไหม
บรรทัดสุดท้ายเลยครับ
บรรทัดสุดท้ายคือ
คือเน็ต
1%
ใช่ครับพอกลุ่มสินค้าที่เราเริ่มทำมันคือเหล็กมันคือท่อครับกำไร gross GP มันเลยน้อย
เชษอายุเท่าไหร่ครับ
28ครับ
อันนี้เป็นบริษัทแรก
เป็นบริษัทที่4แล้วครับเจ๊งหมดเลยครับ ผมเริ่มจากการเป็นติวเตอร์ตอนมหาลัยครับสอนหนังสือก็เริ่มเป็นแพลตฟอร์มผมเจ๊งตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ คือจ้าง developer มาจ่ายไปแสน 2 แสน 3 แสนจ่ายตังไปสรุปแอปใช้ไม่ได้ผมมีทำพวงหรีดกระดาษเจ๊งครับรูปแบบโมเดลมันทำกำไรแล้วไม่ยั่งยืน
อันที่3ครับ
ผมมีร้านบอร์ดเกมครับ
บอร์ดเกม
ตอนทำตอนมหาลัยเจ๊งครับ
อันนี้ที่4
อันที่4ก็ทำกับที่บ้านเนี่ยแหละครับก็คือเป็นรับเหมาครับพอเข้ามาปุ๊บไอเราก็ อยากแบบโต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 แต่ว่าหลังบ้านมันไม่พร้อมแล้วพอรับมามันพลาดตั้งแต่รับงานเกินคนเราก็รับคนมาเพิ่มคนมันผิดพลาดตั้งแต่ประเมินราคาแล้วแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบงานลูกค้าให้จบใช่ไหมเราก็ต้องรื้อทำใหม่คอสคูณ2แต่ว่าเราไม่ได้อะไรจากลูกค้าเพิ่ม
ก็คือน่าจะได้บทเรียนหลายๆอย่างจากการทำ
เยอะมากครับทักเต้ตัวนี้ผมก็เลยพยายามทำให้ว่าเอ้ยเรากำไรน้อยจริงแต่ว่าต้องเอาให้มันบวกทุกเดือนก่อน
เป็น Presentation ที่ดูดีหมายถึงว่าใช้เวลาอย่างเหมาะสมเล่าจนรู้เรื่องว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวก็ชื่นชมครับ ก็เลยอยากจะขอเสนอนะครับ5 ล้านบาท 10% นะครับผม
ไม่รู้ยังไงเปิดมาซีซั่นนี้ก็คุณหมูเป็นก้างขวางคอหลายอันแล้วนะ <laughs> วันนี้เราต้องวัดดวงกันอีกสักรอบหนึ่ง ขอเสนอที่5ล้านบาทที่ 10% ค่ะ
ชักเนยครับ
ก็จริงๆชื่นชมมากเลยนะคะว่าแบบไม่ย่อท้อเลยทำมาหลากหลายรูปแบบมากแล้วก็จริงๆก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่เหมาะ ขอ offer เหมือนกันที่5 ล้าน 10% ค่ะ
จริงๆผมก็ชอบนะ ด้วยความที่เขาทำอะไรแล้วมันผิดพลาดมันเหมือนผมอะผมทำแล้วผิดพลาดตลอดเราก็คิดว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้หลายอย่างก็เลยคิดว่าอยากจะเสนอเหมือนกัน5ล้านบาทแต่ว่าขอหุ้นที่ 15%
จะขอใช้สิทธิ์ Golden Ticket ของผมในซีซั่นนี้กับคุณเชษฐ์นะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอใช้สิทธิ์ Shark Golden Ticket นะคะ Golden Ticket
ตอนนี้ผมมีคุณจริงมา challenge นะครับแล้วก็ตามกติกาผมก็เลยต้องเพิ่มเป็น 5,50,000 บาทนะครับที่ 5% ครับผม
ก็ขอใช้สิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะคะที่5,100,000ที่หุ้น 5% ค่ะ
ครับผมก็เพื่อความรวดเร็วครับเราก็จะกระโดดขึ้นไปเป็น 5,500,000 บาท
PEAKโปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับ 1 ในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน